จบไปแล้ว
ให้เตยพูดก่อน
กูรู้สึกหน่อยค่ะ
จากรอบที่แล้วพี่เตยไม่ได้พูด
ไม่พูดจริงๆก็ได้พูดค่ะ
อืม
เตยไป
โอ้ย ไม่รู้ว่าตอนนี้แบบหงอยมากน้ำตาแบบว่าคลอมากทุกคนคือ รู้สึกว่า อี พี เนี้ยเต็มไปด้วยแบบมวลอารมณ์เยอะมากแล้วก็
อืม
หลากหลายอ่ะมันเหมือนกับจะสุขมันก็ไม่สุดอ่ะเออแล้วมันก็รู้สึกแบบหน่วงหน่วงมาตลอดตั้งแต่แบบเริ่มอะไรเงี้ยด้วยความที่ว่ามันมีปัญหาอยู่อะเนาะตอนแรกเราเข้าใจว่า อี พี นี้อาจจะแบบเดินหน้าเรื่องแบบที่บ้านเลยหรือ
อ่า
อืมอืมอืม
เปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังก็คือเหมือนกับ
เหมือนเป็น อี พี ชาร์จพลัง
เออเหมือนเหมือนเขาต้องแบบหนีกันไปก่อนไปฟื้นฟูก่อน
ไปฟื้นฟูพลังก่อน
อืม
อะไรแบบเนี้ยทุกคนแล้วเราก็รู้สึกชอบฉากที่ ที่เจ้าพัดพูดในตอนแบบท้ายๆที่ที่ที่ปราณเอาเสื้อมาให้เหมือนกับว่าเออเดี๋ยว
อ่า
อืม
จะใส่ไปทำงานด้วยกันอะไรเงี้ย เราชอบฉากนั้นมากเลยเรารู้สึกว่าเออจริงๆแล้วเวลาแบบคนเราถ้ามันจะคบกันอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีคนหนึ่งที่ที่ยอมยอมลงให้อย่างแบบรู้ว่าเออเขาอาจจะงี่เง่าแหละหรือว่า อะไรก็ตามแต่อะไรเงี้ยแต่ว่าเออสุดท้ายแล้วปานก็ยอมยอมที่จะอยู่อยู่ต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอออีกคนนึงก็จริงๆก็คือเข้าใจใจเข้าใจปานเหมือนกันคือพัดก็เข้าใจในตัวปานว่า
อืม
เออยังไงเราก็ต้องแบบไปเผชิญหน้ากับปัญหาอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นั่นแหละทุกคนเรารู้สึกว่าเออมันคือความเข้าใจแล้วมันก็ยังดีที่เขาอะจับมือกันแต่ว่าพอดูตัวอย่างตอนต่อไปก็รู้สึก
แกงหรือเปล่าตัวอย่างแกงหรือเปล่า
มึนงง มึนงงนิดๆแต่ว่ามันก็อาจจะต้องแบบเป็นการแบบ
แต่ฉันเข้าใจว่ามันต้องเป็นประมาณนั้นแหละ
เออ ใช่มันต้องแบบแยกย้าย
คือ คนที่ต้องแก้ปัญหานี้มันไม่ใช่เด็กๆว่ะ
จริงมันปัญหามันคือพ่อแม่เนาะ
อันนี้คือสิ่งที่อยากพูดมากๆเลยอะว่าสิ่งที่เราคาดหวังและ expect มากๆเลยอะมันคือการเคลื่อนไหวของฝั่งพ่อแม่ที่มันเป็นต้นตอของปัญหาทั้งหมด
อืม
น่าจะเคลียร์กันให้
จริง
อืม
ลง
ๆมันมันไม่ใช่ภาระของลูกนะในมุมมองเราแบบ
อืม
เรารู้สึกว่า ความสัมพันธ์จะเดินไม่เดินอะคนสองคนมันรู้กันอยู่แล้วแหละอันนี้ค่อนข้างเคลียร์
อืม
ความสัมพันธ์สองคนนั้นมันตอบเราตลอดว่าแบบเออเขารักกันแบบมากๆใช
แล้วเขาก็เข้าใจแล้วเขาก็จับมือกันมาตลอด่
แต่สิ่งที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเดินเราเรารู้เลยอะว่าทำไมตัวอย่างตอนต่อไปถึงเป็นแบบนี้อะ
อืมอืม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะความรักที่บอกว่าจะเป็นเรื่องของคนสองคนสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนไม่ได้หรอก
มันก็ไม่ขนาดไม่ใช่อืม
มันทำให้เห็นสัจธรรมอะไรบางอย่างคือความเรียลมากๆของชีวิตว่าสุดท้ายแล้วอะ เราหนีความจริงไม่พ้นน่ะ
จริง
เราหลอกตัวเองไม่ได้หรอกว่าสุดท้ายความรักแม่งจะเป็นเรื่องของคนสองคนได้จ่ริงๆกับกับด้วยวัยนอใน
ใช
character อะนะ
ถึงถึงแม้ว่าจะหนีไปอยู่ในอีกที่ที่หนึ่งแต่เขาก็ยังรู้ว่ายังไงเขาก็ต้องกลับมา
อืม ใช่
อืม
เจอกับปัญหานี้อยู่ดีที่มันยังไม่ได้รับการเคลียร์ต่อไป
ถูก สุดท้ายการที่มันต้องแก้ปัญหามันดันกลายเป็น เด็กมันก็ต้องยอมแก้ไปโดยที่พอพ่อแม่มันไม่เคลื่อนไหวที่อะไรเลยอะ
มันก็ไม่ดีเนาะ
เราเลยรู้สึกว่า อี พี หน้าเราคาดหวังมากเลยนะว่าประเด็นเนี้ยจะคลี่คลายไปด้วยการที่ไม่ใช่แค่ฝั่งลูกต้องพยายามอยู่ฝั่งเดียวอะ
เออ
งั้นมันจะเป็นการ landing ที่เราคงติดใจแต่คงให้โอกาสไปถึงตอนสุดท้ายจริงๆเราเรารู้สึกว่ามุมมองผู้กำกับค่อนข้างที่จะเล่าเคลียร์แล้วเราว่าเขา
อืม
get point ที่คนดูรู้สึกอยู่ตอนนี้นะ
อืม
เราว่าที่เขาปูมาทั้งหมดอะค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเป็นพล็อตที่ไม่เคยเบาเลยอะเป็นพล็อตที่มีกราฟที่คุ้งพุ่งขึ้นตลอด
อืม
dynamic ของเรื่องหรือปมทุกอย่างที่เข้ามาเราว่าเขาทำได้ดีมาโดยตลอดเรารู้สึกคาดหวังมาก
อืม
เอฟเฟกกับมันมากๆว่า ต้นตอที่แท้จริงของปัญหาจะมีการเคลื่อนไหวและ แสดงทิศทางของมันยังไงวะ คาดหวังมากๆเดี๋ยวเรามารอการ landing ในสัปดาห์หน้ากันว่ามันจะเป็นยังไงส่วนใน
อืม
part อี พี นี้เรารู้สึกแบบ touch มากเลยอะอย่างที่เราบอกตั้งแต่ตอนต้นเลยว่าแบบยิ่งเขารักกันเท่าไหร่ในใจกูคือเจ็บปวดเหลือเกิน
อืม เครียดแล้วมันก็เครียดเนาะ
เออมันเครียดมันเครียดคือเราเข้าใจมากเลยนะว่า
เออ
เออมันยากเนาะแบบ
ยากอ่ะ
มัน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 ไม่ใช่เรื่องของคนสองคนจริงๆอะมันปัจจัยหลายๆอย่างที่ ที่ต้องกลับไปเผชิญหน้าแค่คิดก็เหนื่อยแล้วอะ
อย่าง อย่างที่อ้อมพูดเรื่องประเด็นครอบครัวคือเนี่ยยังคิดเลยว่า
อืม
ต่อแบบพ่อแม่น่าจะต้องออกมาเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างอะแต่มันยากมากๆเลยคือปมของเขามันมันมันยากมากอะ
อืม อืมใหญ่มากอืม
อยากรู้เหมือนกันว่าผู้กำกับแบบพี่ออฟอย่างเงี้ยจะทำยังไงให้มันรู้สึกว่า
อืม ใช่
มันคลายตรงนี้
มันคลายได้แบบไม่ติดใจอะไรอะนึกออกไหมเพราะว่า
อืม
และแบบมัน make sense
มันมันยากจริงๆนะเราเราก็คิดว่าถ้าเกิดเป็นเราอะ เราจะให้อภัยกันได้ยังไงในแบบ
ใช่
แบบแบบสบายใจขนาดนั้น
ถ้ามันให้อภัยกันได้อ่ะ
อืม
มันคงไม่ยืดเยื้อมาถึงขนาดนี้อ่ะ
มานานจนลูกโตอะเนาะ
ใช่ เพราะฉะนั้นคือมัน ปมที่มึงลากมาได้ถึงยี่สิบสามสิบปีขนาดเนี้ยมันต้องแบบ
ยิ่งใหญ่เหมือนกันเนาะ
มันต้องยิ่งใหญ่
มัน
แล้ว
มาก
ยากยากจริง
ด้วยการที่แบบว่า
ๆแต่มึงไม่ย้ายหนีบ้านออกไปจากกันนะ
ไม่ย้ายหนีว่านออกไปจากกันน่ะ
ๆอืมอืมอืม
อืมอันนี้คือสิ่งที่เคืองใจมากแล้ว
นึกออกไหม
อืม
ก็ติดมากๆอยากให้อยากให้เฉลยเรื่องนี้มากๆว่าแล้วมึงทนกันทำอะไรถ้าแบบ
บ้านอยู่ติดกันหนึ่ง อืม
มันไม่ควรที่ต้องลงจากลูกมันไม่ควรที่ต้องลงกับลูกมาตั้งแต่ต้นแล้วอ่ะ
อาจจะเป็นว่าเนาะแบบว่าถ้าเกิดว่าเรามองในความเป็นจริงอะก็คืออาจจะเป็นสักบ้านหนึ่งอะ
อืม
ไปอย่าให้มันอยู่ในสายตาเราอะเราก็
จริง
move ออกไป
เอาตรงๆนะถ้านี่เป็นบ้านปราณถ้ารู้เรื่องนั้นแล้วปมใหญ่ขนาดนี้กูไปแล้วจ้า
อืม
ทำไมกูต้องมาอยู่อ่ะเออ
แล้วเราก็ไปอยู่ที่อื่น เนาะ
หรือว่ามันเป็นบ้านแบบบรรพบุรุษนึกออกปะ
เออ
เข้าใจไหมพ่อแม่สร้างมา
ที่ดินของกงของเตีย
เออ แบบบ้านกูอยู่มาสิบปีกูก็อยู่มาสิบปีทำไมกูต้องไปวะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ไงทุก
เออ ไม่รู้ไม่รู้
ต่างคนคงคิดว่าแบบกู
คน เออ
เออเออ
ไม่ไปมึงต้องไป
ใช่อะไรอย่างเงี้
มันก็เลยไม่มี
อะไรอย่าง
ยมัน
ใครไป
นั้น
เป็นการขับเคี่ยวกันอย่างนี้
อีดอก
จริง
ทุกคนมันก็เป็นไปได้
อืม
ใช่
อืม
เนาะ
ยากเนาะ
ยังไงพี่เต้ย
โอ้ยถ้าของเรานะเรารู้สึกว่า อี พี เนี้ยเรา เราลุ้นไปทุกทุกฉากลุ้นทุกฉากแล้วก็แบบแบบคือพอแบบพอแบบพอแบบฉากเขินก็แบบ
อืม มันก็งีก
แล้วก็ แล้วก็แบบมันเหมือนจะมันจะเหมือนจะพุ่งแล้วแล้วมันก็ค่อยๆลดลงแล้วมันก็กลับไปลุ้นใหม่
อืม อืม
แล้วพอฟินก็คือกลับไปฟินใหม่
ใช่บอกเขาว่ามันสุกแบบสุกไม่สุดอ่ะ
มันขึ้น
สุกดิบสุกดิบดิบ
มันขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกนะถ้าเกิดสมมติว่าคนถามนะว่า
เออ อืม
ความรักคืออะไรอะเราอยากว่ามึงมาดู อี พี นี้
อืม
อืมตอบได้หมดทุกอย่าง
คืออันเนี้ยมันคือคำตอบของการที่บอกว่าความรักที่คนสองคนรักกันก็คือแค่นี้ทุกคน
จริง
จริง
ก็คือการที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเข้าใจกัน
อืม
จับมือกัน
ปรับตัวเข้าหากันจับมือกันแล้วก็ทุกๆอย่างอะแชร์กันไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหนึ่งก็คือเขาอาจจะด้วยเพราะว่าปัญหาที่เขาเจอมันคือปัญหาเดียวกัน
จริง
อืม
แล้วเขาก็เผชิญ
อืม
มันมีจุดเชื่อม
ปัญหานี้ด้วยมันมีจุดเชื่อมทำให้ยิ่งเขายิ่งจับมือกันแน่นมากกว่าเดิมเพราะว่าอย่างน้อยอะเขาไม่เหลือใครแต่เขายังมีคนข้างๆเขาที่จะคอยเดินฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปแล้วก็จะผ่านพ้นไปอย่างน้อยการที่เขาหนีมาอยู่ที่นั่นกันอะมันเหมือนเป็นการที่แบบอ่ะเราสองคนอะมาชาร์จพลังก่อนดีกว่า
อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืม อืม
มามามาพัฒนา skill ของเราก่อนดี
บูทบูทอัพตัวเองก่อน
กว่ามา boost up ตัวเองก่อนอะเมื่อเราพร้อมแล้วอะเรากลับไปแต่ด้วยความที่สองคนอะมันแตกต่างกันอะมันก็จะมีบางคนที่แบบเออก็ยังมี feel แบบคิดถึงบ้านแล้วคือเราอะเข้าใจตัวของปานมากเลย
อืม อืม
อืม
ที่คุยกับแม่น้องจูนี่คุยกับแม่น้อง
อืม
อืมอืม
จูเนียร์คือเพราะว่าถ้าอย่างเป็นเป็น
ตั้งใจใส่มาเลยแหละ
เป็นเราอะคือเราอะเราอะเป็นคนที่จะจะเป็นแบบปานนะ
ว่าให้เป็นป่าน
อืม
อืม
ถ้าเกิดว่ามีอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าอย่างน้อยอะครอบครัวก็ยังเหมือนกับว่ายังไงดีอะคือเหมือนกับว่ามีอะไรอะเรายังปรึกษาเป็นเป็นอีกหนึ่ง
อืมอืม
choice
น้องเป็นลูกคนเดียวไง
เออเป็นอีกหนึ่ง choice ที่
อืมอืม
อืม
แบบว่า
อืม
แล้วลูกผู้ชายสนิทกับแม่อยู่แล้วอะ
ใช่
อืม
ประมาณนั้นนะทุกคน
เขาปูมาตั้งแต่ต้นแล้วแหละให้ character ปานมาติดแม่มาตั้งแต่
อื
อืม
ต้นอะ
ม
เราถึงบอกว่าซีนที่เราชอบที่สุดใน อี พี ที่แล้วคือซีนที่น้องแบบแตกสลายตรงนั้นแล้วแล้วระเบิดออกมาเพราะเรารู้สึกว่า
กับแม่ เออ
มันใช่หน้าที่ปาเห
มันใช่
ใช
รอวะ
อืมอืมมั่นคือประโยคนั้นเลยอะซึ่งเรารู้สึกว่าเออเราคาดหวังนะกับการที่คนเป็นแม่จะเคลื่อนไหวอะไรถ้าสุดท้ายแล้วเขามองมาแล้วแบบเออ
อืม
อือ
สุดท้ายแล้วลูกเรามันก็ไม่มีความสุขเลยว่ะหรืออะไรฉันก็คาดหวังกับ
อืมอืม
อี พีหน้า
เออ
เออ
มากๆว่า
ใช่
ก็คิดว่ามันน่าจะไปในทิศทางที่ดีแหละ
แต่มันคงมี timing ของการที่
อ่า
อืม
ต้องแยกย้ายกันไปโต
ใช
ใช่ใช่
จริงๆด้วยด้วย
่
ปัญหามัน
ปัญหาอะไรหลายๆอย่าง
วัย และใช่
ใช่
ปกติทุกคนทุกความสัมพันธ์มันต้องใช้เวลาแหละไม่ว่าจะ
อืมอืม
บางอย่างมันก็ต้องแบบว่าให้เวลากับมันอาจจะสิบปีสิบปีอะไรก็ว่าไปเนาะ
ไงก็ตามแต่เนาะบางอย่างมันก็ต้องให้เวลา เหมือนใน
อืม
teaser น่าจะไปถึงวัยทำงานใช่
อันนี้
ใช
ใช
ปะอย่างน้อย่ก็
ดูเป็นวัย
่
สองปีแน่ๆ
ทำงาน
และอันนี้นะ
สองสามปีแน
อีกอันห่นึ่งที่ใน อี พี นี้ก็คือชอบในเรื่องของฉากจูบอะเรารู้สึกว่า
อืม
ๆโหยหาม
มัน มันเป็นการจูบที่มันมีแต่
ขนลุกเนาะ
passion
อืม
อืม
คือมันไม่ได้มีเรื่องของแบบเรื่องของกามารมณ์อะ
เรารู้สึก
อืมอืมอืม
นึกออกไหม
เป็นฉากที่สวยมากเลย
มันมันเป็นมัน
สวยมาก
เนาะ
มันมันคือ passion ของความรักจริงๆที่ทั้งสองคนจูบกันอะ
ใช่
อืม
มันเหมือนกับว่า
มัน
ความรักที่เขามีให้กันอ่ะมันถูกอะไรก็ตามมันมาขัดขวางตลอดแต่วันนี้มันทำให้เขาได้แสดงถึงความรักที่มีกันจริงๆอ่ะแล้วมัน
ที่เขามีต่อกันอืม
อืม
เป็นจูบที่รู้สึกว่ามันคือสุดยอดของความของจูบที่มีแต่ความรักเต็ม
มันรู้สึกอะ เนาะ
อืม
จริง
ไปหมดอ่ะมีแต่ความปรารถนาดีความแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
จริง ใช่เรารู้สึกว่าเป็นฉากที่สวยมาก
แล้วมันรู้สึกแบบ หัวใจแบบ
มี best kiss แจกปลายปีอะไรอย่างงี้ป่ะคะฉากนี้ต้องได้
เออโหวตเลยนะกดตุ่ม
เออแบบแบบหัวใจแบบ
ตั้งแต่ดูซีรีส์วายมาอันนี้ real สุดเลย
ในปีนี้ก็คือต้น
คือ
ใช่ไม่ประดิษฐ์
ปีนี้
มัน
เลย แล้วคือธรรมชาติ
จริงธรรมชาติมาก
แล้วคือรู้สึก เราว่ามันเลยจุด เราไม่ได้มองเขาเป็นชายชาย ไม่ได้มองเป็น
เออ
คือคนสองคนรักกันอ่ะ
เพศไม่ได้มองเป็นอะไร มันคือความรักที่แบบ real อะทุกคน มันคือความรักแบบ love is love อะจบมันไม่ใช่แบบเรื่องของ
ใช่มันคือความรัก
gender หรืออะไรเลย ซึ่งอย่างที่พี่เต้ยบอกเลย คือมันมีแต่ความรู้สึกอะและสายตาคือ timing ทุกอย่างตรงนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ย ละเอียดมากเลย
จริง
ยิ่งซีนสุดท้ายที่เดินมาหน้าบ้านแล้วแบบ
ใช่ แล้วบอกว่าเรากลับบ้านกันเถอะกูแบบร้องไห้เลยอ่ะ
ร้องเป็นหมา อะคือแบบ
จริง คือแบบไม่ไหวแล้ว
คือกูรู้อยู่แล้วในใจว่ามันต้องมีความเศร้าแน่ๆ หมายถึงแบบ
อืม ตั้งแต่ต้นน่ะตั้งแต่ดูมาเออ
ขนาดเตรียมใจมาแล้วกูยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันเศร้ามากเลยอะแล้วมันเป็น dynamic ที่ถ้าทุกคนไปสังเกตดีๆอะมันเริ่มซึมแล้วแบบร้องไห้เพราะคือคือไม่ถึงสามนาทีสุดท้าย แต่มันขยี้ถึงแบบ
ด้วยด้วยความมันคือ
ทุกอย่างเลยอะมันบิวมากเลยอะ
มันบิ้วเรามาตั้งแต่เพลงที่น้องร้องแล้วอะ
ใช
เออ
และคือพอฟังความหมายแล้วก็เกริ่นที่บอกว่าแบบ
่ อืมสายตาตอนที่เจ้าพัดอะมองปานตอนร้องเพลงอะมึงคือมันปลูอารมณ์มาตั้งแต่ตอนนั้นกูรู้สึกแบบกันมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะ
เออ ใช่ แล้วพอตัดฉากมาหน้าบ้านแล้วบอกว่าเราเข้าบ้านกันเถอะแล้วกลับบ้านกันเถอะมึงคือรู้เลยว่าการกลับบ้านครั้งเนี้ยมันจะต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิม อืมจริงมึง
แต่หน้าหน้าบ้านคือพูดว่าเพื่อนเลยนะ ก็คือเขา
ใช่พูดเลยว่า
ใช่
รีกลับไปเป็นเพื่อนแล้วจริงๆอะ
เพื่อน คิดว่าน่าจะมีการตกลงอะไรกันก่อนหน้านั้นแต่ว่าอาจจะต้องไปเอออีพีหน้าว่ามันต้อง
อืมใช่เดี๋ยวมันคงเฉลยในอีพีหน้า
เออ
แบบไป refer ถึงอะไรยังไง
โอ้ย
อีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือคุณลุงเราชอบคำพูดของลุงเหมือนกัน
เออ
เนาะ
นะอย่างแบบหนึ่งคนแบบคนแค่คนเดียวจะไปเปลี่ยนโลกได้ยังไงอะไรเงี้ยเออเราก็เข้าใจในมุมนั้นนะมันมันสื่อได้ถึงหลายๆเหตุการณ์ทุกๆ
อืม
ทุกทุกอย่างที่เกิดขึ้น
อย่างที่ ใช่มันมันมันดีมากๆแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกแบบเศร้านิดนึงคือเรารู้สึกว่าการที่เราไปอยู่กับใครสักคนหนึ่งแล้วมันเกิดความผูกพันแล้วเวลาต้องต้องแยกออกกลับมาอะไรใช้ชีวิตของตัวเองอะมันก็เศร้าเหมือนกันนะนี่คือ
เอาง่ายๆ
อืม
คิดแทนในมุมลุงว่าแบบลุงเหงาไหม
เลยอะเอาง่ายๆเลยคือแบบว่า เอา feel เหมือนแบบว่าแบบถ้าเกิดมหาลัยอะไปค่ายอาสาแบบเจ็ดวันอะไรเงี้ย
มึง
อืม
สามวันยังสนิทกันชิบหายเลย
สามเออเพราะว่าเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
จริง
ใช
น่ะนึกออก
มัน
่
ไหม
ผูกพันเนาะ
เลยอันนี้ไม่นับว่าของแบบ
อะไรแบบเนี้ย
ดูค่ายลูกเสือดิตอนนั้นไปเจอเพื่อนโรงเรียนอื่นแป๊บเดียวสนิทเลย
สามวัน
เอออะไรอย่างเงี้ยบางคนคือเรารู้จักกันแค่บางเหตุการณ์แค่แป๊บเดียวยังเป็นเพื่อนกันต่อ
งง
แต่ด้วยความที่
เนื่องมาถึงตอนนี้ได้เนาะ
อืม
พอการไปอยู่บรรยากาศอย่างเงี้ยมันเหมือนถูกตัดขาดจาก เรามีสังคมแค่นี้อะแล้วทำให้เรายิ่งสนิทกันมาก
อืม
ใช่ใช่ใช่
ขึ้นอะไรเงี้ยแต่พออย่างเงี้ยคือเขาไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอะแล้วมันเป็น
อ่า
feel ครอบครัวจริงๆนะกับการที่ไปอยู่กับลุงอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ เออลุงน่ารักอะเราชอบเออน้องจูเนียร์ด้วย
น้องจูเนียร์เอยอะไรเอยอย่างเงี้ย
ธรรมชาติมากเลยเนาะทุกตัวละครทุก cast เลยทำหูทำดีมากแม้จะมีบางฉากที่ติดก็เราจะก็จะไม่ไม่พูด
ทุกคนเลยใช่ อืม ดีมาก
ใช่
มันก็ขำๆน่ารักดี
ถึง เช่นกัน
จับปลา
จับปลาเก๋าในที่ตื้น
ทุกคนพี่เตยบอกว่าปลาเก๋าเป็นปลาที่อาศัยอยู่ในน้ำลึกแล้วก็อยู่บริเวณ
ปะการัง
ปะการังทุกคนนึกออกไหม
ปะการังแต่ว่า ไปโยน
มึงเอาตรงปะตรงนั้นไม่น่าจะได้สักปลานอกจากก้อนหินหรือไปแล้วก็เปลือกหอย
มัน ถ้ามันแบบตื้นขนาดนั้นมันจะมีตัวเล็กๆถ้าเกิดเราเคยไปทะเลนึกออกไหมมันจะแบบ
ปลาซิวปลา
ปลาซิวปลาสร้อย
ตัวเล็กๆทุกคนแต่ว่าเออเรา
ปูลมหนึ่ง
เราเอ็นดูมากที่แบบเอาแหกขึ้นมาแต่ว่าเก๋าตัวใหญ่มาก
มึงเราใหญ่แบบหาไม่ได้ตามตามเรือประมงด้วยเป็นเก่าที่แบบคัดมาแล้วประมาณ
ฉัน
พี่เตย
สองโลตัว
เอ็นดูมาก
พี่เตยพี่เตยวันนี้เลยบอกว่าจะทำวิจัยเรื่องการจับปลาโดยได้ตัวอย่างแบบอย่างจากซีรีส์เรื่องนี้เขียนเสนอ
สองโล
น้ำ
กรมประมงตำแหน่งวิชาการเออ
น้ำตื้นอย่างเงี้ยหรอ จับปลาเก๋าน้ำตื้น
เป็นศาสตราจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการจับปลาปลาเก๋าบริเวณชายหาด
หัวข้อ หัวข้อวิจัย น้ำตื้น
มึงเอาไปปล่อยให้กูเดี๋ยวกูโยนโยนแหลงไป
เออฉันจับได้นะอย่างนี้แล้วก็เสนอเสนอผลงานวิชาการ
เออใช่ ขอร้องหยุดแกงก่อน
พี่ออฟบอกว่าช่วยไม่โฟกัสตรงนั้นได้ไหม
หยุดค่ะ ใช่ ช่วยมองผ่านเถอะขอร้อง
แค่เห็นว่าทะเลที่เดิมมึงก็น่าจะรู้ว่ากูมีคิวจำกัดอะไรเงี้ยโอเคเข้าใจ
แต่ว่าแต่คือชอบทุกคน
เออมันเอ็นดูเออมันเอ็นด
แซวนะทุกูคนไม่ได้
แต่แบบน่า
ไม่ได้
จับผิดเอาตายขนาดนั้น
รักขำๆ
ใช่
อยู่แล้ว
จริง
เหมือนกันก็คือเหมือนกันเหมือนการทอดปลาก็คือเดาไปว่าปลาลัดพริกแต่จริงๆอ๋อปลา
เข้าใจได้
ไม่ใช่ปลาทอด
ทอดน้ำจิ้มซีฟู้ด
คิดเกินคิดใหญ่
คิดแล้วก็เห็นน้องซีนายมาไง
เออว่าต้องใช้จูเนียร์เมนูต้องยิ่งใหญ่หรือเปล่า
มันต้อง เออ
เออมาปลาทอดน้ำจิ้มซีฟู้ด
ออกไม่ตำตำตำซีฟู้ด
เออเอ็นดูนะนั่นแหละทุกคนมันก็น่ารักคือส่วนที่ดีมีเยอะแบบเยอะม
จบนะ เยอะมาก
อันนี้ก็คือแบบเราแซวๆ
ากๆอันนี้คือขำ
ขำข
เฉย
ขำขำโกรบอะไรเงี้ยน่ารักน่ารัก
ำเออ คนทำก็รู้ตัวแหละแต่ timing มันคงไม่ได้มันถึงต้องปล่อยมาไม่มีใครอยากปล่อยงานที่ให้ทุกคนมาจับผิดได้หรอกแต่ว่ามันน่าจะต้องมี
เออเออ ใช่ จริง แม่แม่จะให้ทำยังไงล่ะ
ทุกอย่างที่มันแบบคิดออกมามันไม่มีเวลาแล้วแหละ
ก็มันมีสิ่งที่จะต้องไปช่วยเหลือการทำประมง
ใช่
อยู่จะให้แบบนะก็เข้าใจได้เข้าใจได
ก็เข้าใจได้
ๆเพราะเดี๋ยว้งานงานปลาเก๋าโลกปีหน้าพี่เตยเสนอวิจัยเรื่องนี้บทความ
ก็เข้าใจได้ ได้
ขอร้อง <laughs> หยุดแกงก่อนหนึ่ง
โอ้ โอ้
นั่นแหละทุกคนครับก็เดี๋ยวมารอลุ้น
เออ
อี พี สิบสอง อี พี หน้าตอนจบแล้วทุกคน
จะมากันครบหรือเปล่า
นั่นน่ะ
จริงแล้วก็มาลุ้นไปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความรักทั้งสองคนเนี้ยจะเป็นอย่างไร
ว่าเขาจะลงเอยกันอย่างไร
ฉันยังหวังให้เขาแบบ
ต่อไป
มีซีนเฉลยว่าเขาแค่ไม่เขาไม่ได้ปล่อยมือกันจริงๆสิ่งที่ฉัน
ต้อง ใช่ อยากอยากให้
เออ
คิดอะ
เห็นแบบฉากเคลียร์ใจของพ่อแม่
ใช่
จริง
ปมปัญหาต่างๆอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ
หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่ามันไม่ใช่แค่ฝั่งนี้ที่ต้องพยายามอะ
จริงจริงเด็กๆ
อืม
เราแอบคาดหวังใช่เพราะว่าคนคนได้รับผลกระทบมันคือพวกเขาแต่เขาไม่ใช่ต้นเหตุของปัญหาทำไมเขา
อะเนาะ อืม
ใช่
ถึงต้องพยายามอยู่คนเดียว
ถูกต้อง
จริง
รู้สึกว่าคาดหวังกับสิ่งสิ่งนั้นแล้วหวังว่าจะได้เห็นครับ
ใช่ครับผมก็
เดี๋ยวมารอร่วมดูด้วยกันนะคะแล้วก็
อืม
ใช่ครับผม
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาถึงตอนนี้ด้ว
ใช่ขอบคุณมากคร
จริง
ย
ขอบคุณค่
คิดเห็นตรงกัน
ับ
ะ
ยังไงก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เสมอนะคะคอมเมนต์กันมารัวๆได้เลยนะจ๊ะ
ใช่ครับผม ใช่จ้า
แล้วเราก็มารอดูการ landing ที่สวยงามของเรื่องนี้ไปด้วยกันเนาะ
อืม
ถูกต้องครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้วันนี้พวกเราทั้งสามคนขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบา ย